ไม่เห็น ตก มองไม่เห็น
มันตกลงไปตรงที่เจ้าอยู่นั่นแหละ มันจะเจอไหมอ่ะ น้ำลึกเหรอ นี่ปลาขาว ที่ทักไตก็เห็นอยู่เห็นบ่พี่น้องอ่ะขาวๆแวบๆอยู่นะ สองตัวเด้อปลาขาว เอามันคือตายวะ
หญ้าเนี่ยผัดเราก็ตามแต่ละที่เนาะ
ใบไผ่บ่แม่นบ่ แต่อยู่นะแต่ระวังหลุดแล้วพ่อ เห็นบ่ล่ะ
บ่
เฮ้ย
ไม่เห็น
เฮ้ย มันตกลงไปในน้ำเมื่อกี้
หญ้าเนี่ยผัดเราก็ตามแต่ละที่เนาะ
ใบไผ่บ่แม่นบ่ เพื่อนๆเห็นบ่ ปลาคอ ขาวแวบๆอยู่นั่น ตัวใหญ่อยู่นะแต่ระวังหลุดแล้วพ่อ เห็นบ่ล่ะ
บ่
เฮ้ย
ไม่เห็น
เฮ้ย มันตกลงไปในน้ำเมื่อกี้ สองตัวเด้อปลาขาว เอามันคือตายวะ ปลาเค็งน้อยสองตัว เห็นหัวมันนึกว่ามันนั่น โอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะ
มันลอยอ่ะดิ
ใช่มันค่อยเห็น นี่ปลาขาว ที่ทักไตก็เห็นอยู่เห็นบ่พี่น้องอ่ะขาวๆแวบๆอยู่ ปลาขาวก็ตัวงามอยู่โอ้อยากกินปิ้งเลยเนาะสวยเหรอปิ้งมาท่าน
ลึกตรงนี้ลึก
โอ้ยเสียดายจัง
ติดกระปูอ้าถือเลย มุดแป๊บนึง
ทางไหนอ่ะ
ปู
ปลาเข็ง หลาย
ลึกตรงนี้ลึก
โอ้ยเสียดายจัง
ติดกระปูอ้าถือเลย มุดแป๊บนึง
ทางไหนอ่ะ
ปู
สองตัวเด้อปลาขาว เอามันคือตายวะ อยู่ มีแต่ปลาเข็ง ปลาขาวก็มีอยู่ข้างมาลาย ปลาขาวก็โตงามอยู่โอ้อยากกินปิ้งเลยเนาะสวยแล้วปิ้งมาท่านโอ้ยปลาเข็ง
โอเค
หลาย ยังไม่ตายเหรอนั่น
ปลาเนื้ออ่อน
ยังไม่ตาย
ฮะ
มันยังไม่ตาย
ติดตรงไหนวะ
ปลาขาวก็โตงามอยู่โอ้อยากกินปิ้งเลยเนาะสวยแล้วปิ้งมาท่าน แต่อยู่นะแต่ระวังหลุดแล้วพ่อ เห็นบ่ล่ะ
บ่
เฮ้ย
ไม่เห็น
เฮ้ย มันตกลงไปในน้ำเมื่อกี้อันที่ติดดี ไปซองน้ำมุมนั่นเห็นแล้ว ปลาคอ ปลาเข็งปลากีเดิด แต่เกาน้ำมุมละ มานบ่ เห็นอยู่เด้อขาวๆปลาเข็งปลาขาว เห็นหลายโตแล้วปลาเข็ง
มีสมองมี
ใบพายตัวมันอยู่
ค่อยจะเห็นขาวๆ
มันจีลอยไปทางอื่นบ่
อ่ะ
นี่หอยไว้หนึ่งละเพราะเอาหอยไว้ไม่ดี
ลึกตรงนี้ลึก
โอ้ยเสียดายจัง
ติดกระปูอ้าวถือดิ สมมติแป๊บนึง
ทางไหนอ่ะ
ปู
ต้มกับพัดมาจ้ะ มานบ่ เห็นอยู่เด้อขาวๆปลาเข็งปลา ยังไม่ตายเหรอนั่น
ปลาเนื้ออ่อน
ยังไม่ตาย
ฮะ
มันยังไม่ตาย แต่พอได้อยู่ใส่หาอยู่หากินก็พอได้อยู่มันปลายังปลาคอป่ะ โอ้ปลาเข็ง ปลาเข็ง
โอเค
หลายมันติดดี ไปซองน้ำมุมนั่นเห็นแล้ว
หญ้าเนี่ยมันผัดมาประตามแต่ละที่เนาะ
ใบไผ่ว่าแมนบ่
ปูมันกัด
อันนี้ปลาช่อนตัวเบลอเลย เห็นไหม ปลาคอ ปลาเข็งปลากีเดิด แต่เกาน้ำมุมละอยู่ นี่แต่ปลาเข็ง ปลาขาวก็มีอยู่ห่างมาหลาย
ไม่เจอเหรอ ไม่เจอแล้ว
โอ้โหพอตัวเบลอเลยเสียดายจัง มานบ่ เห็นอยู่เด้อขาวๆปลาเข็งปลา
ปูมันกัด
อันนี้ปลาช่อนตัวเบลอเลย เห็นไหม ปลาอะไร
ปลาเนื้ออ่อน
แดดออกคักแล้วใกล้สิ8 โมงเลยเด้อนี่ โอ้ ปลาขาว ปลาขาวสดอยู่ ปลาเข็ง
โอเค
หลาย ยังไม่ตายเหรอนั่น
ปลาเนื้ออ่อน
ยังไม่ตาย
ฮะ
มันยังไม่ตาย
ปูมันกัด
อันนี้ปลาช่อนตัวเบลอเลย เห็นไหม โอ้ ปลาขาว ปลาขาวสดอยู่ แดดออกคักแล้วใกล้สิ8 โมงเลยเด้อนี่
ติดตรงไหนวะ
เพื่อนๆเห็นบ่ ปลาคอ ขาวแวบๆเป็นนานๆตัวใหญ่ แดดออกคักแล้วใกล้สิ8 โมงเลยเด้อนี่
ไม่เห็น ตก มองไม่เห็น
มันตกลงไปตรงที่เจ้าอยู่นั่นแหละ มันจะเจอไหมอ่ะ น้ำลึกเหรอตัวมันอยู่
ก็จะเห็นขาว
มันจีลอยไปทางอื่นบ่
ๆ
นี่หอยไว้หนึ่งละเพราะเอาหอยไว้ไม่เด้ปลาเข็ง หลาย แดดออกคักแล้วใกล้สิ8 โมงแล้วเด้อนี่ โอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะ
มันลอยอ่ะดิ
ใช่มันค่อยเห็น ปลาขาวกระโตงามอยู่โอ้อยากกินปิ้งเลยเนาะสวยแล้วปิ้งมาท่าน โอ้โหเสียดายจังเลยอ่ะ
มันลอยอ่ะดิ
ใช่มันค่อยเห็น มานบ่ เห็นอยู่เด้อขาวๆปลาเข็งปลาเข็ง